สวัสดีครับทุกคน วันนี้นำเสนอเลข ดับทุกหลักบน หลังจากที่งวดที่แล้วสำเร็จนะครับ ดับ 3 ออก 978 งวดนี้จะดับตัวไหน มาดูกันครับ งวดวันที่ 16 ตุลา 68 ก่อนอื่น จะได้ย้อนสถิติให้ดูครับ ดับทั้ง 3 หลักนะ ดับมาแล้ว 61 งวด ถือว่าท้าทายมากนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคน ดูเพื่อความบันเทิงหรือเป็น ความรู้ไปได้นะ แต่อย่าไปใช้จริง ถ้าของคุณเป็นตัวเด่นเนี่ยคุณอย่าไปดับนะ เพราะกองสลากนะเขาไม่มีเลขดับหรอก อาจารย์มาทำเอง ย้อนสถิติ ได้ 61 งวดแล้ว เพื่อนๆของมันก็หลุดกันไปหลายสูตรแล้ว ยังมีอีกหลายสูตรครับที่มันค่อยๆพลาดไป วันที่แล้วให้ดูแค่สูตรเดียว วันนี้ก็เลยมาตามต่อระหว่างที่รอสูตรอื่นนะครับ งวดที่ 1 ดับ 3 ดับทุกหลักนะ ออก 907 ดับอยู่ งวดที่ 2 ดับ 8 ออก 906 ดับถูก งวดที่ 3 ดับ 3 ออก 019 นะ ที่เหลือนั่นก็ค่อยดูกันไปนะครับ งวดที่6ดับ6ออก872งวดที่7ดับ3ออก605งวดที่8ดับ9ออก530งวดที่9ดับ7ออก453งวดที่10ดับ4ออก782งวดที่11ดับ9ออก478 12ดับ7ออก812 13ดับ9ออก202 14ดับ5ออก446งวดที่15ดับทุกหลัก8ออก951งวดที่16ดับ4ทุกหลัก ออก990ดับ งวดที่17ดับ6ทุกหลัก ออก097ไม่มี6เลยนะ วันที่18ดับ4ทุกหลักออก757ไม่มี19ดับ7ออก5 4 4 20ดับ0ทุกหลัก ออก979 21ดับ2ดับทุกหลักเลยนะ ออก063จำไว้นะครับถ้าของคุณเด่นคุณอย่าไปดับเจนนะ ของสลากไม่มีเลขดับหรอก อาจารย์มาทำเพื่อ การลดต้นทุน หรือว่าการเพิ่มความ ยุ่งยาก เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับอย่าเชื่อหมด วันที่25ดับ9ทุกหลัก ออก481ทุกสูตรนี่เชื่อไม่ได้นะครับจนกว่าหวยจะออกนั่นแหละ ดับ1ทุกหลักออก598 27ดับ0ทุกหลักออก116 28ดับ1ทุกหลักออก690 29ดับ8ออก593 ไม่รู้มันจะผิดสูตรนี้งวดไหนนะ ก็ต้องระวังกันนะครับ อาจจะผิดงวดนี้ก็ได้ หลังจากที่มันดับมาตั้ง61งวด ดับ ทุกหลักเลยนะ เสี่ยงมาก อาจารย์เคยใช้ผิดบ่อยนะสูตรดับนี่ บางทีพาให้ซวยไป งวดที่แล้วก็พลาดอยู่นะ มีอยู่อีกสูตรหนึ่ง ดับพลาดนะ ผิดทุกงวดแหละครับ แต่สูตรนี้ ยังไม่ผิด มันยุ่งยาก ลำบากใจมาก แต่ละสูตรที่คัดมาให้ดูนะครับอาจารย์ต้องพิจารณาก่อนทุกครั้ง ก่อนที่จะโพสต์นำเสนอนะ งวดที่42ดับ1ทุกหลัก ออก863 43ดับ7ทุกหลัก ออก209งวดที่44ดับ6ออก779ข้างบนข้างล่าง ข้างบนนี่ก็ถูกมา702งวดแล้วเนาะ จับคู่นั่นนะเหลือเชื่อไหมครับ งวดนี้จะหลุดหรือไม่ระวังด้วยนะครับ แต่ละสูตรนี่บางทีเอาไม่อยู่นะ พากันเสียเงินนะครับถ้ามันผิด แต่ว่าการลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เป็นความเสี่ยงอยู่แล้ว ใครที่มาเดินสายนี้ก็ต้องเสี่ยงกันนะครับ มันเป็นการคำนวณ เลขอนาคตนะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาเชื่อทุกสูตรหรอก เพราะมันเป็นไป ไม่ได้เลยบางสูตรนี่ก็อาจจะผิด บางสูตรก็อาจจะฟลุกนะงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง ก็ถือว่าฟลุกครับ บังเอิญคัด มาได้ตรง กับกองสลาก งวดต่อไปนี้ก็ต้องลุ้นกันใหม่ต้องเสี่ยงกันใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะครับ ต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะไม่ต้องมาเชื่ออาจารย์ทุกสูตร อาจจะพา ให้ ผิดหวังก็ได้หรือสมหวังก็ดี วันที่60ดับ7ทุกหลักออก646ยังไม่ผิดนะ นี่ยังไม่ผิด วันที่61ดับ3ทุกหลักนะหมดแล้วนะ คนที่ตามดูอยู่ก็จะเห็น ข้างล่างนี้ก็ถูก77กันนะ มันเบิ้ลนะ62ดับ2ดับทุกหลักนะ ตามสูตรนี้นะครับ ถ้าของคุณเด่นนะขอเตือนไว้อย่าไปดับนะครับเพราะว่ามัน ไม่มีดับอยู่จริงหรอก สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังเท่านั้นเอง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ซื้อ Super Thanks ให้อาจารย์หรือ จะ โอนเงินสนับสนุนเลขบัญชีก็อยู่ ใต้คลิปนะครับคลิกดูหน่อยนะ เลขบัญชีอยู่ใต้คลิป โชคดีครับเดี๋ยวพบกับสูตรใหม่ ต่อไปครับ